ต่อไปเราจะเดินขึ้นเขากันนะคะ ไปน้ำตกค่ะ บรรยากาศเรียวจริงๆค่ะ เหนื่อยจริง หอบจริง
เริ่มจะไหลลงใช่ไหม
มากับทีมค่ะทำงานกับที่ทำให้เป็นเรื่องเดียวกันนะจ๊ะ เอาไปเอามาเพื่อนๆบอกว่า เราไม่ไปทำงานนะคะ เรามาเที่ยวแต่เราแวะไปทำงานด้วยบรรยากาศ เย็นแล้วอีกอย่างแบบว่าฝนเขาเพิ่งหยุดตกด้วยมันชุ่มชุ่ม ชุ่มชื้น ชุ่มฉ่ำ เอาวิ่งเลย ลุย ลุย ไปแล้วครับ ไปแล้ว <laughs> ตอนนี้ฝนเพิ่งหยุดนะครับ มันจะมีแบบ ใบไม้จะมีน้ำเกาะนิดๆ เพื่อนๆ เพื่อนๆอยู่ข้างหลัง เริ่มมีอาการหอบขึ้นมาหนึ่งอัตรา ได้ยินเสียงน้ำแล้วเนาะได้ยินเสียงน้ำแล้วไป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  ใครมาใครมาใครอยู่ใกล้มาเที่ยวกัน เฮ้ยเราได้ยินเสียงน้ำจริงๆ ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วอ้าย ไอเบน เบน ดึงใบไม้น้ำหกใส่เลย นะคะกำลังมากัดกำลังมาแน่แน่แน่มันแกล้งได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม เสียงน้ำใหม่มาแล้ว เดี๋ยวคนดูพี่หมอจะตีลังกาตกน้ำให้ดู รบกวนให้เธอเอ็นดู สักหน่อยหนึ่ง รบกวนชี้ทางให้ถึงใจเธอหน่อยหนึ่งไหม ถ้าฉันทำตัวน่ารัก ให้เธอลองพิจารณา จะเป็นเด็กดีให้เธอเลยสัญญา นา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  แบบว่าให้เรามารักกัน มาดู เอาไว้ น้ำตกน้ำตก เดี๋ยวเราจะไปหาที่ที่เราเล่นได้กันนะครับ มีเวลาเล่นน้ำตก1 ชั่วโมงครับ บอสให้เล่นได้1 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านกัน ไปตรงไหน ตรงนั้นเหรอ ตอนนี้เราก็เช่าชูชีพนะคะเพราะว่าบังคับเนาะบังคับว่าต้องใช้ชูชีพ
หน้าก่อนนะคะ
อ๋อวางโตหน้า 20 บาทพี่ ได้เสื้อชูชีพมาแล้วค่ะเขาบังคับให้ใส่นะคะ ว่าทุกคนต้องใส่ซึ่งดีนะ เรามองว่าดีเพราะว่ามันเป็นการป้องกัน protect ตัวเองครับดีมากคือแบบว่าเราอยากเล่นน้ำมานานมากแล้ว ครั้งที่แล้วก็เหมือนแบบเอาขาจุ่มๆอ่ะแต่คราวเนี้ย ได้เล่นแล้ว ว้าย นี่น่าจะดีเล่นตรงนี้แหละนะ เอาตรงนี้แหละ ง่ายๆ ไม่ต้องขึ้นสูง นู่นเนาะโอเค ถ่ายรูปสวยด้วย ไปเล่นน้ำก่อนนะ บาย